มาตราหนึ่งสี่เก้าห้าครับเป็นเรื่องของการฝ่าฝืนเงื่อนไขการสมรสครับณมาตรานี้ก็ตรงตามตัวบทนะครับก็จะต้องแม่นตัวเลขให้แม่นนะครับการสมรสที่ฝ่าฝืนมาตราหนึ่งสี่สี่เก้า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่ห้าสองและมาตราหนึ่งสี่ห้าแปดตกเป็นโมฆะครับส่วนมาตราหนึ่งสี่เก้าหกเป็นการโมฆะโดยคำพิพากษาครับคำพิพากษาของศาลเท่านั้นที่แสดงว่าการสมรสที่ฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งสี่สี่เก้า หนึ่งสี่ห้าศูนย์และมาตราหนึ่งสี่ห้าแปดเป็นโมฆะครับส่วนวรรคสองคู่สมรสบิดามารดาหรือผู้สืบสันดานของคู่สมรสอาจร้องขอให้ศาลพิพากษาว่าการสมรสเป็นโมฆะได้ครับถ้าไม่มีบุคคลดังกล่าวผู้มีส่วนได้เสียจะร้องขอให้อัยการเนี่ยเป็นผู้ร้องขอต่อศาลก็ได้ครับถ้าคุณสังเกตตามมาตราหนึ่งสี่เก้าหกนะครับคำพิพากษาของศาลที่จะแสดงว่าเป็นการสมรสเป็นโมฆะนะครับจะไม่มีมาตราหนึ่งสี่ห้าสองนะครับตรงนี้ต้องจำเป็นพิเศษนะครับส่วนมาตราหนึ่งสี่เก้าเจ็ดครับเป็นการร้องขอให้สมรสเป็นโมฆะครับ การสมรสที่เป็นโมฆะเพราะฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งสี่ห้าสองเนี่ยบุคคลผู้มีส่วนได้เสียคนใดคนหนึ่งจะกล่าวอ้างขึ้นหรือจะร้องขอให้ศาลพิพากษาว่าการสมรสเป็นโมฆะก็ได้ครับในมาตรานี้นะครับจะระบุเฉพาะมาตราหนึ่งสี่ห้าสองซึ่งเป็นเรื่องของการสมรสซ้อนเท่านั้นนะครับและเขาใช้คำว่าก็ได้ในตอนท้ายนะครับซึ่งมันหมายความว่าบุคคลผู้มีส่วนได้เสียคนใดคนหนึ่งสามารถที่จะกล่าวอ้างขึ้นได้หรือจะร้องให้ศาลพิพากษาว่าการสมรสเป็นโมฆะก็ได้ครับ ส่วนมาตราหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเป็นเรื่องของการสิ้นสุดแห่งการสมรสครับการสมรสย่อมสิ้นสุดลงด้วยความตายครับการหย่าหรือศาลพิพากษาให้เพิกถอนครับตรงนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะครับมีแค่สามกรณีเท่านั้นครับต่อไปมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกครับเป็นเรื่องของเหตุฟ้องหย่าครับในเรื่องของเหตุฟ้องหย่าเนี่ยก็มีอยู่สิบอนุด้วยกันนะครับตรงนี้ก็ท่องจำเป็นหลักอย่างเดียวก็พอครับอนุหนึ่งก็คือสามีภรรยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันภรรยาหรือสามีนะครับเป็นชู้หรือมีหรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินนะครับอีกฝ่ายนึงก็สามารถจะฟ้องหย่าได้อนุสองครับสามีหรือภรรยาประพฤติชั่วนะครับอนุสามครับสามีหรือภรรยาทำร้ายหรือทรมานร่างกายหรือจิตใจหรือหมิ่นประมาทนะครับรวมทั้งเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการีอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับอนุสี่ครับสามีหรือภรรยาจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายไปเกินหนึ่งปีครับอีกฝ่ายก็สามารถฟ้องหย่าได้ครับ อนุห้าครับสามีหรือภรรยาถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือจากถิ่นที่อยู่เป็นเวลาเกินสามปีครับโดยไม่มีใครทราบแน่ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับอีกฝ่ายฟ้องหย่าได้อนุหกครับสามีหรือภรรยาไม่ให้ความช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายตามสมควรครับอนุเจ็ดครับสามีหรือภรรยาวิกลจริตตลอดมาเกินสามปีครับและความวิกลจริตนั้นมีลักษณะที่ยากจะหายได้ด้วยครับ อนุแปดครับสามีหรือภรรยาผิดทันบนที่ทำไว้เป็นหนังสือในเรื่องความประพฤติอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ครับอนุเก้าครับสามีหรือภรรยาเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรงอันอาจเป็นภัยแก่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับอนุสิบครับสามีหรือภรรยามีสภาพแห่งกายทำให้สามีหรือภรรยานั้นไม่อาจร่วมประเวณีได้ตลอดกาลครับอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถจะฟ้องหย่าได้เช่นกันครับ